มาแล้ว บอกว่ามาแล้วให้หน่อยนะครับคอมเมนต์ว่ามาแล้วให้หน่อยนะครับพิมพ์ให้หน่อยนะมาแล้วมาแล้วลูกจ้าโกโกวาที่หนูอยากได้ <laughs> โอเคมาสวัสดีอีกรอบนึงครับผมสวัสดีครับผมเจอกับผมนะครับสไปซ์สามเหลี่ยมมาโตนะครับในยามค่ำคืนกระอะไรวะรัตติการ พ่อหนุ่มหากินตอนกลางคืนนะครับผมชอบกลางคืน นะมันเย็นดีนะครับ วันนี้เจอกับผมเหมือนเดิมครับกลับเมื่อคืนก็เจอไปแล้วนะครับวันนี้เจออีกนะครับสวัสดีชาวแฟนเพจสามเหลี่ยมมาโต้ป๊อปไอสามเหลี่ยมมาโต้แล้วก็สไปซ์สามเหลี่ยมมาโต้นะครับสวัสดีชาว TikTok ด้วยนะครับสวัสดีครับผม เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะรถที่อยู่ตรงนี้นะครับรอปล่อยทั้งหมดเลยตอนนี้อยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 คันนะครับรอปล่อยตรงนี้คือแถวนี้รอปล่อยหมดเลยนะขายดีมากเลยครับกับโปรโมชั่นผ่อน 5,555 บาททั้งเต็นท์นะครับบอกว่าราคานี้ผ่อนได้ทั้งเต็นท์นะครับจนถึงสิ้นปีนี้นะครับนี่ อันนี้ก็รอส่งมอบนะครับอาจารย์ พิเชษนี่แหละพิเชษอยู่สุราษฎร์นะครับผ่อน อันนี้มันผ่อนประมาณ 2,000 กว่านะแต่ว่าอาจารย์ผ่อนแค่5 ปีนะครับงวดก็เลยขึ้นมาเป็น 3,300 บาทนะครับตัวนี้ออกรถ0 บาทไม่ต้องใช้เงินดาวไม่ต้องค้ำนะครับส่งให้ถึงที่มีเจ้าที่ไปเซ็นเอกสารถึงที่นะครับมีรถสไลด์นะครับไปส่งรถให้ถึงที่นะครับพรุ่งนี้มารับตอนเที่ยงนะครับนี่ทะเบียนสวยด้วย515 515นะครับ ลงด้วย11เลขคู่สวยนะครับอันนี้รอส่งมอบเรียบร้อยนะครับเป็นรถบ้านฝากขายในพี่คันนี้นะครับแล้วก็อันนี้ของคุณหนุ่ม รอส่งมอบเหมือนกันครับผ่อน 4,000 ต้นๆไม่ต้องใช้เงินรับรถนะครับพี่ ผ่อนประมาณ 4,000 ต้นๆนะถ้างวดเกิน 6,000 ขึ้นไปผ่อนแค่ 5,555 บาทไม่ต้องใช้เงินรับเงินกลับบ้านได้อีก 50,000 ครับ เด็ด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  ฮุนไดตัวนี้นะเงินสดตัดโปรนะครับประมาณ 8-9 แสนนะครับประมาณนี้เงินสดตัดโปรนะครับให้สวยๆไปเลยมีเงินกลับบ้านให้100,000นะตัวนี้หรือว่าเลือกผ่อนได้ 5,515 บาทเหมือนกันนะครับเลือกเอานะเอาเงินแสนหรือจะเอาผ่อนถูกนะครับถึงสิ้นปีนี้ 5,500 นะครับสวยๆฮุนไดสีน้ำตาล โอ้โหปี 18มั้งตัวเนี้ย18 19ประมาณนี้ครับ เลขสวยด้วย91ต่อมาครับมาดู Ford Wildtrak เกียร์ออโต้นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ Wildtrak นะครับราคาประมาณ 600,000 กว่าบาท ประมาณ 600,000 กว่าเองนะ Wildtrak นะครับตัวนี้แต่งเต็มนะครับตัวท็อปจัดมาให้แม็กแท้โรงงานยางใหม่ครับ แต่งมาสไตล์เรียบๆนะครับเรียบหรูนะแบบนี้เป็นสีเทาดำนะครับตัวนี้กี่คนดูแฟม
416ครับ
416 คนดูนะครับใครเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าอยากดูเก๋งผ่อน 3,000 เดี๋ยวพาไปดู7ที่นั่งผ่อน 4,000 เดี๋ยวพาไปดูพิมพ์เลข3แชร์3กลุ่มมานะครับพิมพ์เลข4แชร์4กลุ่มมาถ้าอยากดู7ที่นั่งผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทนะครับนี่ไงเอารถเก๋งก่อนแล้วกันเก๋งผ่อน 4,000 กว่านะครับเขียวใบตองนะพี่สีเขียวเหนียวซับ นะครับเขาเรียกสีเขียวเหนียวซับ มีสีขาวอีกนะครับสวยๆมีเยอะ มาดู
รีโวตอนเดียวมีไหมครับ
วีโก้ตอนเดียว เหลือรีโวพี่วีโก้มันเก่าไปให้รีโวไปเลยครับ ผ่อน งวดปกติประมาณ 7,000 8,000 ประมาณนี้ ปีนี้พี่ผ่อนแค่ 5,500 นะครับสวยๆ Xpander อันนี้ลูกค้าจองโปรมะม่วงมานะครับเอาเงินกลับบ้านได้100,000ลูกค้าอยู่ สงขลานะครับเอาเงินกลับบ้าน 100,000 บาทส่งรถให้ถึงหน้าบ้านพรุ่งนี้มารับเหมือนกันพร้อมกันเลยไปพร้อมกันนะครับกับสุราษฎร์เอ้ยไม่ใช่สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช อาจารย์นะครับอยู่นครศรีธรรมราชอยากจะรถเข้าสวนในราคาที่มันถูกๆย่อมเยานะครับจัดให้แล้วนะครับแล้วก็อันนี้เงินกลับบ้าน 100,000 ทำทุนนะครับที่บ้านติดธุรกิจ ทำพรมเช็ดเท้านะครับ ขอเงินทำทุนหน่อยนะครับออกรถ นะครับครอบครัวเยอะคนเยอะนะขอ7ที่นั่งนะครับผมก็จัดให้แล้วนะครับฟอร์ดแต่ง4ประตูยกสูงนะครับนี่โอ้โหสติ๊กเกอร์เขาสวย นะครับสวยๆนะตัวนี้สวยๆเลยนะครับแต่งให้ครบแต่งหล่อเรียบร้อยครับ ยางใหม่นะแม็กแท้โรงงานสวยนะครับตัวนี้ติดสติ๊กเกอร์ให้รอบคัน นะครับสวยๆเลยนะ อันนี้ ให้เงินกลับบ้าน 50,000 นะครับแล้วก็ผ่อน 5,555 บาทโปรนี้นะครับผ่อนได้ทั้งเต็นท์ เอาเงินกลับบ้านได้ 50,000 หรือคุณจะเลือกขับฟรี 6 เดือนนะครับผมจัดให้ดอกเบี้ย 0% ขับฟรี 6 เดือนนะครับหรือผ่อน 5,555 บาท จวดจวดนะครับ
601คน
แต่คนก่อน
2คนละ602คน
602 คนโอ้โหสวัสดีครับผมสวัสดีครับถ้าได้ถือแก้วล่ะไม่ต้องห่วงขอ1,000
เบอร์
คนดูนะครับผมจะ ถอดเสื้อไหลเอ้ย โอ้อันนี้อุ้ยนี่ติดจองเหมือนกันนะมาด้า2สีนี้โคตรสวยพี่นะครับสีนี้โคตรสวยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือยังนะไม่แน่ใจนะครับติดจองไปแล้วนะครับตัวนี้ออกรถ0 บาทเอาเงินกลับบ้านได้ 50,000 นะ 50,000 เลยตัวนี้เอาเงินกลับบ้านได้ 50,000 นะครับแต่ว่า ถ้าคิดดีๆจริงๆน่าจะ 6-7 หมื่นได้อยู่ตัวนี้นะครับได้สวยๆเลยปีใหม่นะตัวนี้ปีใหม่ครับ ออกใหม่ป้ายแดง 6-7 แสนนะ ผมขายแค่ ราคาตั้งขาย489ผมให้ไปเลย 50,000 นะครับเหลือ439คันนี้
โทรศัพท์หนัก
เหลือ439นะครับสวยๆโอ้โหอเมร่ายังไม่ไปนะรอลูกค้ามารับอยู่นะครับนิสสันอเมร่า ผ่อนประมาณ 4,000 กว่านะครับผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทลงแม็ก ยางใหม่มาเรียบร้อยครับลงแม็กทองให้ด้วยนะครับดำทองดำทองนะสวยๆนะครับใครอยากดูรุ่นไหนพิมพ์มาเดี๋ยวพาไปดูนะครับ มีเก๋งมีกระบะมี7ที่นั่งนะครับมีโอ้โหมีหมดทุกรุ่นที่ลูกค้าต้องการ นะครับงวดเริ่มต้นผ่อน 3,000 กว่าบาท
ฟอร์ดสีขาวราคาเท่าไหร่ครับ
ฟอร์ดสีขาวประมาณ 500,000 กว่าบาท 5-6 แสนประมาณนี้ครับ ราคาประมาณ 5-6 แสนนะเป็นปี 2018 19 ประมาณนี้ครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ19นะครับ18 19เป็นเกียร์ธรรมดา XLT สวยๆเลยนะครับ โอ้โหออกใหม่ป้ายแดง 800,000 กว่าบาทนะรถแค่ปี 2 ปีครับหายไป 300,000 กว่าบาท นะประมาณนั้นครับหายไป 300,000 นะ โคตรสุดเลยคันนี้คุ้มมากๆนะครับแล้วก็อันนี้ซีวิกเงินกลับบ้าน100,000เหมือนกันนะครับลูกค้าอยู่ปทุมธานี เป็นพนักงานขับรถเคอรี่ส่งของนะครับ มีเครดิตมา3 เดือน เพิ่งมีผ่อนบัตรมา3 เดือน แต่ผมจัดให้แล้วนะครับเอาเงินกลับบ้าน 100,000 บาทเดี๋ยวรอลูกค้าวันจันทร์นะครับตัวนี้สวยๆ โอ้โห ได้ข่าวว่าจะมีรถมาส่ง วันนี้มีสไลด์มาส่งอีกรอบหนึ่งนะครับเห็นเฮียบอกว่า3 ทุ่ม แต่มัน3 ทุ่มครึ่งเลยใช่ไหมมา3 ทุ่มครึ่งแล้วพวกท่านมานะครับเดี๋ยวรออาจจะมีรถมาส่งนะครับสักครู่นะครับรถเข้าใหม่วันนี้มีประมาณ 7-8 คันนะครับมีประมาณ 7-8 คันได้ยินว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวกำลังมาส่งฝนตกอาจจะยังมาไม่ถึงนะครับช่วงนี้ฝนตกหนักด้วยนะขอนแก่นตกแบบ เกือบท่วมนะครับ นะ
เฟียสราคาเท่าไหร่ครับ
เซียสมี 200,000 กว่าบาท ตัวแต่งอยู่ไหนเนี่ย
ข้างหลัง
นี่ไงเซียส 200,000 กว่าบาทครับ ปี 2017 นะแต่งให้รอบคันครับมีแม็กให้ แต่งสเกิร์ตแต่งชุดหน้ามาแล้วนะครับนี่ ชุดหน้านี่คือแต่งมาแล้วนะพี่โอ้โห สีขาวมุกไหมเนี่ย สวยนะคันนี้นะครับแต่งให้เรียบร้อยนะครับผ่อนแค่ 4,000 กว่า ราคา 200,000 กว่าบาทนะครับเซียสปีใหม่ด้วยไม่ใช่ไก่กานะตัวนี้ เลขทะเบียนสวยด้วยนะครับ19งวดนี้อย่าลืมใส่กันล่ะนะครับใส่กันด้วยนะครับ33ก็สวยนะนี่เลขเบิ้ลนะครับ โอ้โหแต่งเต็มนะครับลงแม็กมาให้เรียบร้อยแต่งหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับ 200,000 กว่าบาท แต่ว่าคันนี้เหมือนผ่านแล้ว เราจะรอมารับรถนะครับแต่ผมมีอีกคันหนึ่งซึ่งที่แต่งเหมือนกันสีขาวอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวพาไปดูราคา น่าจะ300,000 กว่าบาทอยู่นิดๆนะครับเซียสมีสีขาวมีสีเทาดำนะครับตอนนี้ที่มีของอยู่แต่ถ้าคุณชอบสีอื่นถ้าชอบสีอื่นนะครับผมมีให้ผมออเดอร์ให้ได้รถเรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ลูกค้าต้องการนะครับ ไม่ต้องห่วง อุ๊ยคันนี้สวย
ขอชมมิวเซเว่นหน่อยครับ
มิวเซเว่นเหรอครับ มิวเซเว่นมันอยู่ข้างหลัง ข้างหน้ามี MU-X นะครับเดี๋ยวพาไปดู MU-X ก่อนแล้วก็ไปมิวเซเว่นแต่ว่าอยากขายคันนี้พี่ วีออสราคาโคตรถูกวีออสเป็นรถที่ราคาแข็งนะครับเป็นรถที่แบรนด์นี้ราคาแข็งมากๆนะครับแข็งนะกับยาริสนี่ราคาแข็งมากนะครับรถใช้งานดีอะไหล่ถูกไม่จุกจิกนะครับต้องวีออสกับยาริสนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะยิ่งประหยัดน้ำมันต้องเป็นยาริสเลยนะครับวีออสก็ใช้งานดีมากๆนะครับ นี่ทนนะ ผมขายแค่ 119,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูราคาหน้าร้านหน่อยเป็นรถฝากขายนะพี่ 149,000 บาทนะครับคันนี้ราคาตั้งขายนะครับ 149,000 บาทผมขายแค่ 119 พอนะครับขายแค่ 10,000 เอ้ย ขายแค่ 119,000 บาทครับ รถฝากขายสวยๆสีทองเนี่ยนะ
700
บอลทองฮะ โอ้โห 713คนดูสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม
743 แคปหน้าจอ
เมื่อคืนได้800อ่ะ วันนี้ขอ800คนดูเหมือนเมื่อคืนได้ไหมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้ดูคันไหนพิมพ์มาแต่ว่า อยากดูคันไหนพิมพ์มาบอกน้องเลยนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดแชร์กำลังใจด้วยผมอยากให้ดู7ที่นั่งเป็น 1.5G นะครับพี่ตัวท็อปนะอันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับมีกล้องมองหลังให้นะครับนี่มีกล้องมองหลังให้ลงแม็กมาเรียบร้อยครับแม็กทองด้วย สวยๆนะครับมีสเกิร์ตให้ ตัวนี้เอาไปที่ 300,000 กว่านะครับผ่อนประมาณ 5-6 พันนะครับ ให้ราคา 300,000 กว่าบาทผ่อนประมาณ 5-6 พันสีขาวสวยนะครับ ถ้าไม่ชอบสีขาวผมมีสีเทาให้นะครับสีเทาสีบอลนะครับมีสีบอลให้ นะครับสวยๆวีออสราคา
สนใจวีออสครับ
119,000 บาทครับ จัดมาเลยพี่โอนจองมา 1,000 บาทนะครับ โอนจองมา 1,000 บาทเลขบัญชีด้านบนได้เลยถ้าสนใจนะครับ สวยๆนะอันนี้เป็นรถฝากขายนะพี่ราคาเงินสดนะครับ 119,000 บาทนะคันนี้สวยๆนะครับ อยากดูรุ่นไหนพี่พิมพ์มาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับสำหรับ7ที่นั่ง กระบะ4ประตูกระบะแคปนะครับแล้วก็รถเก๋งนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ขอดูอีซูซุหน่อยครับ
อีซูซุ มาฝั่งนี้เลยผมพาไปดู4ประตูตัวเตี้ยตัวแต่งนะครับตัวนี้ปีใหม่ด้วยปี 2019 เป็น 1.9 นะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับจัดหนักจัดเต็มให้พี่ ผ่อนแค่ 5,555 บาทเอาเงินกลับบ้านได้อีก 50,000 นะครับหรือคุณจะผ่อน ทั้งปีนี้ไม่ต้องผ่อนผมผ่อนให้ขับฟรีไปเลย6เดือนนะครับคันนี้นะ ขับฟรีไปเลย6เดือนครับ สวยๆ4ประตูนะครับ4ประตูนี้อุ้ยนี่แต่งให้ครบแล้วอ่ะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม ไม่ต้องไปเฮ็ดอีหยังเพิ่มพี่น้อง เอาไป 600,000 กว่าบาทนะครับผมให้ราคา 600,000 กว่าบาทเอาเงินกลับบ้านได้ 50,000 ผ่อนอีก 5,555 บาท ราคานี้ผ่อนได้ทั้งเต็นท์นะครับ555 บาทเมื่อทั้งเต็นท์นี่เจ้าออกไปเลย 5,555 บาทอันนี้ก็ 5,555 บาท นะครับ ผ่อนไปเลย 5,555 บาทอันนี้ ผมเบิ้ลให้เอาเงินกลับบ้าน 100,000 บาทนะครับปกติมันได้ 50,000 นะปกติได้ 50,000 ผมเบิ้ลให้เลย 100,000 บาท 100,000ครับ สวยๆสวยๆนะครับเป็น HRV นะครับพี่เป็นตัว RS เป็นตัว RS นะครับอันนี้ตัวท็อปสุดนะปี 2019 นะครับมีสลูปนะครับเป็นตัวท็อปสุดแล้วท็อปกว่านี้ไม่มีแล้วนะพี่ฟังก์ชันครบนะครับ อันนี้ผมให้เงินกลับบ้าน 100,000 บาทด้วยผ่อน 5,555 บาทนะครับหรือคุณจะเอาขับฟรีก็ได้6เดือนขับฟรี6เดือนนะครับสวยๆโอ้โห